มื้อนี้แม่นกก็มาฮอดบ้านเจ้าของแล้วเนาะ บ้านที่สร้างไว้นะคะ ราคาก็ไม่ได้มากนะคะ แต่ข้าวของก็ไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็มีคนมาอยู่นะคะ กับข้างหน้านี่คิดว่าสิสร้างหลังหนึ่งไว้เนาะบัดมันมาเป็นคือความคิด ข้าวของอะไรไม่มีเลย แต่มีคนเข้ามาอยู่ค่ะ นี่ก็พังหมดเด้อ อันนี้รูปลูกชายค่ะ นี่ค่ะ กับห้องซ้ำนี่เนาะห้องเท่านี้ก็ถือว่าโอเคอยู่แบบว่ามาอยู่แบบสงบสงบสงบนะ แล้วมีคนเข้ามาอยู่นะคะ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต นี่ค่ะ มีคนมาอยู่ค่ะเฮ็ดหน้าตาเสยหน้ามืดหน้าด้าน ห้องน้ำก็เน่าเบิดเตอเฟอร์ตาฟ้า ไปเบื้องหลังบ้าน มึนหน้ามึนหน้าด้านคักสูมาอยู่จังได้สูพระอนุญาตให้สูมาอยู่ ข้างหลังก็เป็นแท็กซี่จ่ายกับห้องน้ำก็มีห้องน้ำอีก ข่อยเฮ็ดไว้สำหรับเวลาข่อยมาบ้านข่อยเนาะไม่ได้ทำใหญ่ทำโตด้วยว่างบประมาณแค่นี้เฮ็ดไว้ไม่ย่ำมาบ้านก็มานอนนี่มื้อคืนเนี่ยไปนอนรีสอร์ทจ้าบ่มีหม่องอยู่จ้าข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้นะกะหนามึนจ้าใครให้มาอยู่จ้าพวกมึงเป็นไผ พูดเมื่อเฮือนสูพนน่ะสูก็หนามึนหนาด้านแท้ฮะ มานี่ แจ็คกูบอกหลายเทื่อเด้อกูบอกแล้วกูตำรวจไม่จับสูเด้อ สูมีสิทธิ์อีหยังนี่แม่สร้างพ่อสร้างแม่สูอีหยังนี่ สูมีสิทธิ์อีหยังสูมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่บุญบ้านหยังอยู่นี่ มีสิทธิ์อีหยังคนเฮานี่หนาด้านบ่พอเด้เนาะมีสิทธิ์อีหยังมาอยู่เฮือนคนอื่นโดยที่บ่ได้รับอนุญาต เดี๋ยวเจอกัน